จานวงเดือนครับลูกใสนะฮะ ลูกงานก็จะสวยมากนะครับเหมือนวัดดวงอีกแล้วครับ 100% นะครับของเราต้องสวยครับต้องผ่านครับ เล่นได้ทั้งในประเทศต่างประเทศนะฮะ สวยมากครับ ตาสวย เหมือนวัดดวงเลย การเล่นของมันครับ จะเป็นขั้ว52นะฮะนี้ สมมติว่า5กับ2นะฮะ เราดูที่จุดกลางครับ5กับ2ดันเข้านะครับเวลาขยับปุ๊บมันจะผลักออกนะฮะ ผลักออกอย่างนี้ครับ5 2แต่ถ้าหากว่า5 2อยู่ข้างบนนะฮะตั้งข้างบนนะครับ ตั้งหน้าอะไรก็จะดูดเข้า ตั้งหน้าอะไรก็จะดูดเข้านิ้วเราสั่งครับ ดูดเข้าถ้าเป็น5 2ก็จะผลักออก อย่างเงี้ย5 2ก็จะดูดออก ลองเป๋า4ครับเป๋า4เปิดนี้ ก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเบรก4ไว้ฮะ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น5 2ถ้าว่าเปิดนี้ออก4 5 2ครับ ลองขยับดูครับ4 5 2ครับ นี่ครับ4 5 2ดินไหลปกตินะครับ ไป4 5 2แล้ว เปิดต่อไปเราจะเอาอะไร เรา2ครับ2นี่ก็จะเป็น6นะ5หรือเป็น5นะก็จะดูดเข้านะครับ6 2 6 2 6 6หรือเปล่าฮะเนี่ย2 6 6นะครับ2 6 6 6 6 2นะฮะแบบนี้ฮะ6 6นะฮะตัวนี้ไป6 6 2นะครับ6 6 2ซ้อมขยับนิดนึงนะครับ ก็ฝากด้วยครับร้านตะวันไฮโลไฮเทคชลบุรีครับ งานสวยต่างประเทศต้องการ